ไม่ใช่ควันทุกอย่างที่สามารถทะลุผ่านไปได้ แสงจันทร์ทำให้คลื่นน้ำส่องประกาย มันดูสวยงามมากเลยล่ะ แต่มีเพียงใต้แสงอาทิตย์เท่านั้น ที่จะทำให้เห็นว่ามันสะอาดหรือไม่ เอ้า สวัสดี ผม Ororon จากเจ้าเผ่าแห่งลมราตรี เงยหน้าขึ้นมาซะ ผมไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน แต่ก็เหมือนจะไม่ได้อยากรู้เท่าไหร่ ผมแค่สนใจว่าผมจะไปทางไหนมากกว่า แล้วเจอกัน เออ มีอะไรบางอย่างฝังอยู่ใต้หิมะเบาๆหน่อย อย่าให้พวกมันตื่นล่ะ